ว่ามีใครมั่ง
คณะทัวร์ของ เจ๊เกียวเตอังชลบุรีมาประชุมที่ อุดรวันนี้มานั่งรับประทานอาหารที่ร้านตำโคราช นี่อาหารอร่อยไหม
อร่อย
ใครเป็นเจ้าภาพ เจ๊เกียวน่ารักไหม
น่ารัก
เอาชมมองกล้องด้วยนะครับ มองกล้องด้วยนะครับ เก็บเป็นหลักฐานไว้หมดแล้ว
มองแล้วจ้า หันตามด้วย
มานะครับมาสนุกสนานกันโทษนะ มองกล้องหน่อยทุกท่าน เอาทุกท่านมองกล้องหน่อยครับ แปลว่าทุกท่านถูก เป็นหลักฐานไว้เรียบร้อย นี่เจ๊เกียวนะครับเจ๊เกียวนี่น่ารักเจ้าภาพ ครับน่ารักมากเลย
บอกว่านายก
เอานี่ ฮะ
นายกเนี่ย
นายกนายก แม่เจ๊เกียวครับสบายสบาย อ้าวขอถ่ายรูป อ้าวผู้ใหญ่อ้อน มองกล้องมองกล้องวันนี้ทัวร์ปี66ไปประชุมที่อุดรเดี๋ยวทีละหน้าทีละข้าง โอเคยิ้ม ยิ้มแล้วบอก เราจะไม่ทิ้งกันเราจะมากันอีกนี่มองกล้องด้วยครับทุกท่านโอ้โห สุดยอดแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่เจ๊เข่ง อ้าว อย่ามัวแต่คุยอยู่ มองหน้า
ข้างหลังข้างหลังน้องให้ข้างหลังเขาก่อน
นี่ครับ อ้าวนี่นายกทั้งสองท่านเลยนายกเกียรติคุณ โอเค เจ๊เกียวใจดีไหม
ใจดี
ใช่เลยโอเค